Redmi 10 เผยภาพเรนเดอร์พร้อมกับสเปค ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G88 รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกับหน้าจอลื่นไหล refresh rate 90 Hz ขนาด 6.5 นิ้วกล้อง 50 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ในราคาที่เข้าถึงง่ายๆ Samsung Galaxy M32 5G โผล่บนเว็บไซต์ทางการลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 720 5G Samsung ยืนหนึ่งตลาดทีวีโลก เสี่ยวมี่พลาดท่าแชมป์ให้กับ TCL ในประเทศจีนไปแล้ว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวดีคลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของแบรนด์ Redmi กันบ้างนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะให้พาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ เรียกได้ว่ามีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของค่าย Redmi อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับมีเบาะแสของตัว Redmi 10 ออกมาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อย มีทั้งภาพเรนเดอร์แล้วก็สเปคของข้อมูลด้วย Redmi 10 มาในดีไซน์หน้าจอไร้ขอบนะครับ มีการเจาะรูวางกล้องหน้าด้านบนตรงกลาง พร้อมกับฝาหลังแบบด้าน ติดตั้งกล้องหลังมา 4 ตัวครับ ลักษณะของตัว L ในกรอบดีไซน์ใหม่นะครับ สไตล์คล้ายๆกับ Redmi Note 10 Series มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย ด้านของข้อมูลสเปคของตัว Redmi 10 นะครับ คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 90 Hz มีกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 Macro 2 Depth Sensor 2 ซึ่งนูนออกมาจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว โดยจากหน่วยประมวลผลนะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น MediaTek Helio G88 รุ่นใหม่ครับ จับคู่กับ RAM 6 GB ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ Fast Charging มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12 นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลว่าเจ้าตัว Redmi 10 ว่าที่โทรศัพท์มือถือตัวใหม่รุ่นนี้จะเปิดตัวในช่วงไหน ถ้าพิจารณาข้อมูลในข้างต้น คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยคงจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอน และถ้าเปิดตัวแล้วจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Samsung Galaxy M32 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือ 5G ราคาประหยัดรุ่นใหม่จากตระกูล M Series มีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อย รายงานระบุว่า Samsung Galaxy M32 5G ในรหัส SMM326B/DS ได้ปรากฏขึ้นบนหน้าของ Support ของ Samsung ประเทศอินเดียแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าจะมีการเปิดตัวในอินเดียในเร็วๆนี้ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy M32 5G จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 720 5G จับคู่กับ RAM 6 GB และระบบปฏิบัติการ Android 11 ส่วนจะเปิดตัวในช่วงใดและจะมีราคาเท่าใดนั้น ยังคงเป็นปริศนาอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ปิดท้ายข่าวนะครับ เราจะมาพูดถึง AVC นะครับ ได้มีการมาเปิดเผยถึงสถิติที่น่าสนใจของการทำตลาดทีวีทั่วโลก ประจำในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับ ที่ผ่านมาพบว่าสมาร์ททีวีที่มียอดส่งออกเกือบๆ100 ล้านเครื่อง โดยตลาดภาพรวมเนี่ยโตขึ้นถึง 6.8% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนนะครับ แชมป์ยังคงเป็นของ Samsung เหมือนเดิมนะครับ ส่วนรองลงมาก็คือ TCL ซึ่งมาแรงเกาะอันดับที่ 3 และโค่นเสี่ยวมี่ที่ครองบัลลังก์ในประเทศจีนไปได้สำเร็จ Samsung ยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้นะครับ นอกจากจะเป็นหัวเรือใหญ่ของวงการสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยยังถือว่าเป็น number one ของตลาดทีวีอันดับ 1 ของโลกด้วยนะครับ ส่งออกไปโดยทั้งหมดเนี่ย 20.8 ล้านเครื่องเลยทีเดียว ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่าง LG อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ โดยในครึ่งแรกนะครับของปี TCL ถือว่ามาแรงพอสมควร เพราะนอกจากจะก้าวขึ้นมาเป็นท็อป 3 แล้วเนี่ย ในตลาดประเทศจีนก็ยังแซงเสี่ยวมี่ขึ้นครองบัลลังก์อันดับที่ 1 ได้อีกด้วยนะครับ นับเป็นปีที่ 15 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ Samsung ครองแชมป์ชูถ้วยอันดับที่ 1 ในการส่งออกสมาร์ททีวีมากที่สุดในโลก ยอดขายดีขึ้นกว่าเดิมถึง 11.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2020 ที่ผ่านมา โดยแนวโน้มตลาดในช่วงครึ่งแรกของปี ถือว่า AVC เผยข้อมูลออกมาว่าผู้บริโภคให้ความนิยมหน้าจอ OLED TV กันมากขึ้น เพราะมียอดส่งออกเนี่ยมากถึง 2.7 ล้านเครื่อง มากกว่าเดิมถึง 133.3% เลยทีเดียวครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนอยู่บ้านด้วยเนาะในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็ซื้อทีวีดีๆ มาดูซีรีส์ดูข่าวต่างๆกันเนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับข้อมูลนี้ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรามีอัปเดตในช่วงเช้าด้วยเวลา 8:30 น.ในช่อง POPOB Channel IT นะครับ สามารถไปติดตามได้เลยมีอัปเดตทุกวัน เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย